สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้มาแล้ว Google AdSense นั่นเองนะคะ ดีใจมากเลยเพราะว่า ฮัลโหล ได้มาแล้วค่ะ Google AdSense นั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เขาส่งมาก็คือตามที่อยู่ของแคทเองเนาะ นี่เป็นชื่อแคทนะคะ ที่อยู่เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเนาะ ส่งมามีข้อมูลบัญชีสำคัญด้านในเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง เอาล่ะ อันนี้ก็มาพาดไว้กับโต๊ะเนาะ <laughs> แล้วก็มาแกะกันดูเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะได้เจ้าตัว Google AdSense นะคะ เดี๋ยวแคทจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าทำยังไงเราถึงจะได้มานะคะ ก็คือเริ่มจากที่เราอันดับแรกเลยค่ะ เราจะต้องมีผู้ติดตามนะคะ ครบ 1,000 คนเนาะ แล้วก็มีการชมชั่วโมงของเราเนี่ยทั้งหมด 4,000 ชั่วโมงก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย พอผ่านกฎ YouTube ไอ้ตรงนี้แล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่า ให้เราเปิดสร้างรายได้นะคะ พอเราผ่านกฎตรงนี้แล้วเราก็มาเปิดสร้างรายได้ พอเราเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ย รอค่ะ รอจนครบ10 เหรียญเนาะ พอได้ครบ 10 เหรียญแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีอีเมลนะคะ แต่ว่าจริงๆที่ฟังจากหลายๆยูทูบเบอร์พูดเนาะ ก็บอกว่าจะมีอีเมลมา แต่ว่าส่วนตัวแคทนะ ไม่มีอีเมลอะไรใดๆเลย ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้นะ การครบผู้ติดตาม 1,000 คน 4,000 ชั่วโมง ก็ไม่มีอีเมลอะไรเลยนะคะ พอ เราไปกดดูเองอะแล้วมันก็แบบผ่านกฎเองนะคะ คราวนี้เนี่ย พอเราครบ 10 เหรียญแล้วใช่ไหมคะ พอไปกดคำว่า Google AdSense google.com/adsense นะคะปุ๊บเนี่ย มันก็มีเลย <laughs> อยู่ในนั้นเลย แค่ก็ไม่รู้แค่ไปสมัครตอนไหนอะไรยังไงนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่าให้เรากรอกพิน ซึ่งให้ส่งที่อยู่มานะคะ ที่อยู่เนี่ยแนะนำว่าให้เขียนเป็น ภาษาไทยเนาะ เพราะเขาก็ส่งมาที่เมืองไทยมันจะได้หาอ่านง่ายๆนะคะ ส่วนชื่อเนี่ยเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เราก็จะรอพินเนี่ย อันนี้แคทรอประมาณเดี๋ยวนะ แคทกรอกไปเมื่อเดือนที่แล้ว 1 เดือน วันนี้วันที่แคททำคลิปวันนี้คือแคทไปต่างจังหวัดกลับมา แต่ไม่รู้ว่าจดหมายเนี่ยได้มานานแค่ไหนละ ก็คือตีไปประมาณเดือนหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรากรอกที่อยู่แล้วเนี่ย เราจะรอจดหมายก็คือที่ Google เขาจะ Google AdSense เนี่ยจะส่งมาให้ YouTube จะส่งมาให้เนี่ย ของแคทเนี่ยเดือนเดียว แต่ว่าของเพื่อนๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะนานแค่ไหน แต่ว่าระยะเวลาเขาบอกรอประมาณ 1-2 เดือน แต่ถ้ายังไม่มาเนี่ยก็คือให้ขอมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในจดหมายนะคะก็จะมีพินอยู่ทั้งหมด ขอนับก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 มี 6 ตัวนะคะ จะมี PIN อยู่ทั้งหมด 6 ตัวเนาะ PIN อยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งหมด 6 ตัวนะแล้วเราก็เอา PIN เนี้ยนะคะ ไปกรอกข้อมูล ซึ่งอันเนี้ยสดๆ ครั้งแรกเลยนะคะ เขาจะบอกว่าหมายเลขประจำตัวส่วนตัวบุคคล PIN ใน Google AdSense ของโอเค ทั้งหมดนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองใส่ PIN กันเลยนะคะ รายได้ตอนนี้เนี่ย ถ้าเราดูจาก YouTube Studio เนาะที่มันเป็นแอป YouTube Studio นะคะ ก็คือรายได้ตอนนี้แค่ก็จะ100เหรียญละ แต่ว่าที่ Google AdSense เนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ 10 กว่าเหรียญนะคะนั้นก็ Google เนี่ยYouTube เนี่ยนะคะ เขาจะตัดยอดรายได้เรานะ ถ้าจำไม่ผิดทุกวันที่ 15 นะคะ เราสามารถไปดูที่ Google AdSense ได้ทุกวันที่ 15 นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ PIN กันเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแคทจะยืนยันรหัสแบบไหนยังไงเนาะก็มาเริ่มที่เข้าไปที่ google.com/adsense นะคะ วิธีการที่แคทจะเข้าไปนะคะ แคทเคยเข้าหา Google AdSense ตัวเองไม่เจอสักที ก็คือแนะนำว่าไม่ควรที่จะเข้าแบบทาง Google Chrome อ่ะ Google Chrome ก็คือที่มันเป็นตัวเนี้ยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไอตัว Google Chrome เนี่ยค่ะ Google ตัวเนี้ยค่ะ ไม่แนะนำให้เข้าอันนี้ แต่ให้ไปเข้าไอ้ที่มันเป็นรูปโลกอะค่ะ นะคะ แคทก็จะเข้าจากตรงนี้ เว็บเบราว์เซอร์เนี่ยค่ะ รูปโลกเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ พิมพ์ด้านบนเลยนะคะว่า Google AdSense นะคะ เพื่อที่จะ search หา เมื่อกี้แค่กดเข้าไว้ละ Google AdSense ติ๊กตัวนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ Google AdSense แล้วก็ติ๊กเข้าไปนะคะ มันก็จะออกมาเป็น ถ้าเรามี Google AdSense อยู่แล้ว มันก็จะออกมาเป็นของเราเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เขาก็จะบอกรายได้เราก็จะมีอยู่เท่านี้นะคะ แต่จริงๆแล้วตอนนี้มันก็ไปเรื่อยๆแล้ว แต่ว่า ไอช่วงที่เขาจะส่งมาครั้งแรกคือเราจะต้องมี 10 เหรียญก่อนนะคะ เขาถึงจะส่งรหัสพินมาให้ นะ กดดูเพิ่มเติมนะคะ ของแคทเนี่ยก็จะมีให้ยืนยันพินอยู่ ตรงนี้นะยืนยันที่อยู่เห็นไหมคะ ตรงนี้ยืนยันที่อยู่สำหรับการ เรียกเก็บเงินของคุณนะคะ เราจะส่งพินให้คุณตั้งแต่วันที่ 1 กันยา 2020 ซึ่งณตอนนี้เนี่ยวันที่ 7 แล้ว ก็แต่แค่ไปต่างจังหวัดมาประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าส่งมา ใช้ระยะเวลาเดือนหนึ่งพอดีหรือเปล่า หรือว่า ตีงั้นก็ตีไป 1 เดือนกับอีก1อาทิตย์นะคะ เพราะว่าไปต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งพอดีเลยไปตั้งแต่ต้นเดือนวันที่ 1 นะคะ วันนี้วันที่ 7 ตุลานะคะ เขาบอกว่าพินของคุณถูกส่งทางไปรษณีย์ตั้งแต่ 1 กันยา 2020 คุณจะได้รับภายใน 2-4 สัปดาห์ ซึ่งก็ 1 เดือนจริงๆนะแต่ว่าถ้าของเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับนะคะ ก็1 เดือนถึง 2 เดือนโดยประมาณนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ขอมาอีกรอบนะคะ เอาล่ะ ก็กดยืนยันนะคะ ที่เราจะป้อนพินเข้าไป 6 หลัก ซึ่ง ของแคทเองนะ ก็จะแบบไม่ได้อีเมลหรืออะไรเหมือนที่ยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านบอกนะคะ ก็ได้ไม่มีอีเมลเลยนะ กด Google AdSense เข้ามาปุ๊บ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะส่ง PIN มาให้เราแล้ว มันก็แค่งงๆตัวเองเหมือนกันนะว่าเข้าแบบไหน แต่ก็รอดมาได้จนตอนนี้นะ ใส่ PIN ของคุณนะคะ อย่าใส่ผิดนะคะ ถ้าใส่ผิดเราจะต้องขอใหม่นะคะ 90 กดส่งนะคะ ยืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินของคุณเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเค เดี๋ยวเรามาทำแบบแนวนอนกันบ้าง เราจะได้ดูแบบเต็มหน้าจอนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมา กรอกเขาเรียกว่าไงข้อมูลบัญชีธนาคารเนาะเพื่อที่จะรับเงินนะคะ ไปที่สามเหลี่ยมซ้ายสุดนะคะ ที่ตรงคำว่าหน้าแรกนะคะ หาคำว่าการชำระเงินนะคะ พอได้การชำระเงินมาแล้วนะคะ เราก็ไปกดที่ เลื่อนมาเนี่ยนะคะ ช่องทางการชำระเงินของคุณนะคะ เพิ่มเข้าไปนะคะ วิธีการชำระเงินนะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาบอกว่า ในการชำระ คืนโดยการ แลกเปลี่ยน สกุลเงินดอลลาร์นะคะ ผู้รับเงินไม่บังคับเราก็ไม่ได้ใส่นะคะ ชื่อบัญชีธนาคารอันนี้ แนะนำว่าให้ใส่ชื่อเราที่เป็นภาษาอังกฤษดีกว่าเนาะ นะคะ พอใส่เข้าไปแล้วนะคะ ชื่อธนาคารก็คือ ชื่อธนาคารที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ถ้าเรา นึกไม่ออกว่าธนาคารอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็สามารถ search ได้ที่ Google นะคะ ว่าบัญชีธนาคารนี้เป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนของแคทก็จะใช้เป็นธนาคารของกสิกรนะคะ ไม่ได้ fix ว่าเป็นธนาคารไหนนะคะ ธนาคารที่เรารับเงินอะไรได้ปกติเนี่ยแหละค่ะ ก็พิมพ์ลงไปนะคะ
ของแคทก็จะพิมพ์เป็นกสิกรแบงค์นะคะ นี่ก็พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกสิกรแบงค์ Public Company Limited นะคะ ก็คือ K-Bank เนาะ Swift Code เนี่ยจะเป็น Swift Code ของธนาคาร ซึ่งธนาคารSwift Code เนี่ยเราก็ไปหาได้ใน Google นะคะ เราก็ไป search ในอาจารย์กูของเรานะคะ search ว่า Swift Code ของธนาคารนี้ ว่ายังไงอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่ง Swift Code ของกสิกรก็จะเป็นกสินะคือ Swift Code ของธนาคาร กสิกรนะคะ อันนี้จะเป็นหมายเลขบัญชีของเรานะคะ คุณอาจจะต้องยืนยันวิธีการชำระนี้ หากวิธีนี้ให้เป็นวิธีชำระเงินหลัก การชำระเงินอาจล่าช้า เอาติ๊กออกค่ะ ไม่อยากได้ช้านะคะ อยากได้เร็วๆนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ รหัส K นะคะ แล้วก็กดบันทึกไปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอนเงินผ่านบัญชีนี้นะคะ ก็จะมีการโอนเงินเข้ามาบัญชีเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เราสามารถไปเช็คยอดเงินได้นะคะ ที่ Google AdSense ทุกวันที่ 15 นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ากว่าจะได้เจ้าไอ้ Google AdSense มานะคะ ต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือช่องแคทเนี่ยนะคะทำมาประมาณแบบ 7 ปีแล้ว นานไหม 7-8 ปี แต่อย่าเรียกว่าทำเลย คือตอนนั้นก็คือมีคลิปอะไรแบบเราไปเที่ยวต่างประเทศนะอะไรก็ลงคลิปไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเครื่องสำอางอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลงคลิปแบบแต่งหน้าคลิปที่แบบทำลิปสติกเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตอนนั้นน่ะ เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แล้วก็ว่าแบบเปิดรายได้หรืออะไร สนใจแต่ว่าเราอยากจะทำคลิปเพื่อที่จะแบบเก็บไว้ดูเป็นของเราอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลยเริ่มที่จะแบบ ลงคลิปของเราเก็บไปเรื่อยๆ แต่คราวนี้เนี่ยมันจะมีคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือคลิปทำลิปสติกนะคะ ตลกตัวเองเหมือนกัน <laughs> คลิปทำลิปสติกนะคะเดี๋ยวจะลงไว้ด้านบนนี้ เดี๋ยวกดที่มันเด้งออกมาเลยข้างบนเนี่ยค่ะ คลิปนี้นะคะ คนดูเนี่ยทำให้ชั่วโมงดูเนี่ยผ่าน ก็คือแบบ แสนกว่าวิวอะค่ะ คนดู แล้วก็ผู้ติดตามเนี่ย ตอนนั้นคือผู้ติดตามก็ผ่านแล้ว แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อยู่ดีก็มีคนติดตาม1,000ชั่วโมงดูก็ผ่าน แต่เชื่อไหมว่าแคทไม่เคยไปเปิดสร้างรายได้ ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป <laughs> แล้วมันก็ครบ1ปี แล้วมันก็จบไป แล้วก็เริ่มมารู้จัก YouTube ก็เลย เอ้ย อ้าว เราผ่านมาตั้งนานแล้ว แต่ทำไมเราแบบไม่ศึกษาหรือที่คิดจะดูอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยพอมาเริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มทำคลิปใหม่ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบทำแบบ คลิปแต่งหน้า คลิปท่องเที่ยวของตัวเองนะคะ แล้วก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องของลดน้ำหนักอะไรเงี้ย คือคิดจะทำอยู่แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็เลย อ๋อกฎ YouTube ก็คือต้องมี 4,000 ชั่วโมงใช่ไหม 4,000 ชั่วโมงก็ชั่วโมงก็คือหารก็คือ เลขคูณเข้าไปนาทีก็คือต้องมี 240,000 นาทีที่จะมีคนรับชมของเรานะคะ แล้วก็ ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 ใช่ไหมคะ อันนั้นเนี่ยผู้ติดตามแคทผ่านแล้ว คราวนี้ก็จะเหลือแค่คนดู ให้มันครบชั่วโมง ซึ่งตอนนั้นมันครบไปแล้วนะคะ ก็คือ 200,000 กว่าชั่วโมง จริงๆมันไม่ใช่ เดี๋ยวพูดผิด <laughs> เอาใหม่ ก็คือ 1,000 คนดูอ่ะผ่านแล้ว แต่ว่าไอ้ 200,000 ชั่วโมงเนี่ยไม่ผ่าน เพราะว่าเราต้องเริ่มนับใหม่นะคะ เพราะว่าถ้ามันครบจบปีแล้วมันก็ไม่ได้ มันต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยก็เลย เริ่มทำใหม่ ทำคลิปที่แบบดูดีขึ้น หัดฝึกทำแบบว่ามีหน้าปกคลิปทำยังไง ก็ไปศึกษาจากยูทูบเบอร์นะคะ
ก็เลยเริ่มที่แบบทำคลิปยังไงนะคะ ก็เริ่มแบบขยันทำคลิปมากขึ้น โพสต์คลิปคือ เราแบบเราชอบอย่างนี้แล้วก็คือสนุกอะค่ะ อยากจะทำอะไรที่แบบให้คนดู แต่คราวนี้เนี่ยเรามาผ่านตอนคลิปหนึ่งก็คือทำคลิปเกี่ยวกับ ลด หน้าท้องยังไงภายใน 2 อาทิตย์นะคะ ลดไปแบบ 7 นิ้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ กดคลิกดูได้เลยนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ คลิปนี้ทำให้แบบผู้ติดตามพุ่งขึ้นแล้วก็แบบ ชั่วโมงดูผ่าน ซึ่งตอนนั้นอะ ไม่ได้สนใจเลยว่ามันจะผ่านตอนไหน เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำแล้วก็มาสนใจ YouTube จริงๆอะเมื่อตอนช่วงโควิดก็คือแบบ3เดือน 3 เดือนก็คือผ่านเลย ชั่วโมงดูก็ผ่าน คนดูผ่านไปตั้งนานแล้วนะคะ หมายถึงผ่านกฎ YouTube นะ ไม่ใช่ผ่านไปนะ แล้วเราก็เลย ทำคลิปนั้นออกมานะคะ คลิปข้าวกล้องไข่ต้ม ซึ่งก็มีแบบ คอมเมนต์เยอะมาก แล้วก็มีคอมเมนต์ด่า <laughs> ก็จะมีคอมเมนต์ด่า เพราะว่าเราวัดพุงวัดอะไรเงี้ย วัดแบบไม่ถูกนะ จะต้องวัดบนนู่นเนี่ย คือเราไม่รู้ว่าแบบ เขาจะซีเรียสกันขนาดนี้ในคลิปอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ทำเพราะว่าเราอยากทำแค่นั้นเองนะคะ เราอยากทำให้คนดูมันทำได้นู่นนี่นะ แต่เราไม่คิดว่าจะมีแบบคนแบบนี้อยู่ คือคนที่คิดลบก็มีเยอะเนาะ แต่ว่าเราก็รับมือไม่ไหวอะค่ะ มันก็มีเขียนไปดูคลิปนั้นได้ก็จะมีเขียนด่าเราอะไรเงี้ยเป็นผู้ทำ YouTube ที่น่ารักค่ะ ใครด่ามาก็ด่ากลับนะคะ <laughs> ด่าไม่ไว้เลยค่ะ ไม่ไว้หน้าใครเลยนะคะ ก็คือเราคิดว่าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะ ก็คือฉันก็วัดแบบเนี้ย คือไม่ได้กะไง คือเขาบอกว่า คลิปแรกคุณวัดเหนือสะดือ คลิปต่อมาทำไมคุณวัด ก็กูไม่ได้สังเกตอะเข้าใจป่ะ คือเราก็ทำคลิปด้วยความจริงใจจริงๆนะ เราวัดออกมาแล้วเราก็วัดได้แบบนั้น ซึ่ง ไม่เป็นไร ผ่านไป เราไปพูดถึงคลิปนั้นทำไม แล้วเราก็แต่ก็ต้องขอบคุณคลิปนั้นนะคะ ทำให้เราผ่าน เย้นะคะ ผ่านกฎนะคะ แล้วก็ส่วนรายได้เนี่ย ถามว่าแบบเยอะไหม มันก็แบบไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้น แต่เราก็มันก็ดีกว่าไม่มีอะไรเนาะ เพราะปกติก็ทำคลิปอยู่แล้วนะ คือจริงๆแคททำคลิปมาแบบ 7-8 ปีแล้ว ทำมาเรื่อยๆ คลิปแต่งหน้าทำมาตลอดจริงๆนะคะ คลิปบางคลิปคนดูเป็นหมื่น ทำอาหารให้ลูกอย่างเงี้ย ก็ดูเป็น 20,000 30,000 เลยนะ แล้วก็คลิปแต่งหน้าเป็นหมื่นเป็นหมื่นทุกคลิปเลย แต่ไม่เคยเปิดสร้างรายได้เลย จริงๆแกฉันคือไม่รู้เลย แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยมาเพิ่งเปิดสร้างรายได้ค่ะ แล้วก็หัดทำให้มันสวยขึ้นนะคะ ทำปกคลิป ทำ เขาเรียกว่าอะไรอะมีการตัดต่อแบบดีมากขึ้น มีฉากหลังใช้ไมค์บ้าง ซึ่งก็แบบมันสนุกอะเราชอบแบบนี้นะคะ แต่ส่วนถ้า ใครจะแบบไม่ชอบเรามันก็ว่ากันไม่ได้จริงๆเนาะ มันก็จะมีแบบบางทีนะ ก็จะมีอารมณ์ว่า เฮ้ยเขา dislike เขาเกลียดอะไรเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เขาคงเกลียดที่หน้าเราแหละ
แต่ก็ไม่เป็นไรแต่อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ ที่ทำคลิปจริงๆ แค่ทำ3เดือนก็ผ่านเลย คืออยากจะให้กำลังใจว่าเราแบบทำคลิปอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นนะคะ ที่คนอื่นเขาจะได้จากคลิปเราไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ทำออกมาเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยให้ได้สักแบบ2คลิปก็ยังดีนะคะ ก็มันก็จะได้ผ่านกฎง่ายขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแค่ทำอ่ะ3เดือนก็ผ่านเลย คือสนุกมาก แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำคลิปแต่งหน้ามานานอยู่แล้ว คือคลิปทุกคลิปที่ทำเนี่ยทำด้วยความจริงใจจริงๆ คืออยากทำ บางคลิปตั้งใจมาก แบบชอบอันนี้มาก คนดู100คนดู100นั่งตัดต่อ3วัน คนดู100ก็มี แต่จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็แบบรายได้ YouTube ถามว่า งานประจำรายได้ YouTube นี่คือต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะ แต่ว่ามีความสนุกมาก อาจจะเรายังทำ YouTube ไม่เก่ง แต่ว่า มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำนะคะ มันก็สนุกเนาะ เราชอบรีวิวเครื่องสำอาง เราชอบแบบรีวิวแกะกล่องของที่เป็นของ Artistry ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุก เราก็เลยทำขึ้นมา แล้วก็มีรายได้แบบนี้นั่นเองนะคะ ทำไม่เป็นก็เริ่มทำตั้งแต่เริ่มมีหน้าปกคลิป เริ่มมีอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ก่อนไม่มีหน้าปกคลิป ฉันก็ลงไป คนดูก็เป็นแสนก็มีนะ ก็ แปลกดี แต่อันที่ฉันตั้งใจมาก คนดู101อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นที่แบบคอนเทนต์เราไม่ work แต่ว่าเราก็ทำในสิ่งที่เราชอบที่มันเป็นตัวเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็ ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับคนอื่น แล้วก็ศึกษาเพิ่มว่าทำยังไงฉันถึงจะมีคนดูเพิ่ม ทำยังไงเราถึงจะผ่านกฎอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีอีกหลายๆช่องให้ศึกษา แต่แค่อยากจะมาให้กำลังใจว่า ใครๆก็ทำได้ จริงๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ แล้วก็จะได้ Google AdSense แบบนี้มานะคะกำลังใจให้ทุกคนทำต่อไปนะคะ อย่าท้อนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ผ่านแน่นอนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าได้สาระนะ ว่ามันมีรายได้ มันสร้างรายได้ได้นะคะ ก็คือ ลูกมากวนอ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันนะ ว่าไงครับดู
Mom, what are you doing?
I'm just talking with the telephone มา ไปค่ะ